สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม ได้อยู่พวกเรา Spasnad TV นะผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมเพลงนะครับผมโอเค โอ้โห โทษโทษโทษ สวัสดี เพลงมันเร็วนะแต่ผม ชอบปรับอย่างนี้มากกว่าครับผมโอเคมาเริ่มใหม่กันโอ้โห กากจังวะเรา
Trying to find my way back home to you. I'm so alone. Nothing feels like home. I'm so alone. Trying to find my way back home to you. I'm so alone. Way back home to you.
โอ้ย ขอโทษครับผม คันเร่งต่ำครับผมพูดผิด ตาย
Back home to you.
เคลียร์ให้ เฮ้ย ผมกากเอง ไปต่อโอเคครับผม เกรดเอเหรอ ขออีกรอบนึงครับผมโอเค อ้าว ใช่ปะ ขออีกรอบนึงรอบเดียว อีกรอบเดียวครับผมจะปิดคลิปแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ผมจะพยายามไม่พลาดนะผม เรามานับพลาดกันนะครับผมโอเค ผมไม่นับนะ เดี๋ยวเสียสมาธิ ถ้าใครนับแล้ว ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยครับผม
Nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, way back home to you.
คอมโบเท่าไหร่นะ300ไม่ถึง300หรอก แต่เราจะทำลายสถิติคะแนนสูงสุดนะครับผม มา
Trying to find my way back home to you. I'm so alone. Nothing feels like home. I'm so alone. Trying to find my way back home to you. I'm so alone. Way back home to you.
Yes ทำลายสถิติได้แล้ว Yes แล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสบายใจละขอบคุณครับผม